สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง EmmiesHoro นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเลือกไพ่กับหัวข้อโอกาสที่คุณจะได้ไปเรียนต่างประเทศเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีมาให้เพื่อนๆทั้งหมด 3 กองให้เวลาเพื่อนๆอธิษฐานจ้า หลายๆท่านน่าจะเลือกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอมี่จะเริ่มจากกองทางด้านนี้เรียงมาแบบนี้เหมือนเดิมเลย แน่นอนว่านี่คือการทำนายแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งดังนั้น ใช้วิจารณญาณกันด้วยกันแล้วกันไปเริ่มฟังกันเลย สำหรับใครที่เลือกพลังงานของกองที่1นี้นะคะไพ่ที่เขียนว่า ปลอดภัยนะคะดูแล้วพร้อมที่จะโลดแล่นแล้วเนาะ <laughs> พร้อมไหม ถามว่ามีโอกาสไหมนะคะที่คุณจะได้ไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะ โอกาสนี้ชัดเจนมากๆเลย แต่ว่ามันมีอิทธิพลบางอย่างที่แอบซ่อนเอาไว้อยู่นะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดใครนะที่เตรียมความพร้อมมากๆนะในการไปเรียนต่อต่างประเทศชัดเจนค่ะว่ามีแนวโน้มนะคะที่คุณจะได้ไปแน่ๆแน่ๆนอนนะคะ <laughs> แน่ๆแน่ๆนอนคืออะไรก่อนนะ คือกองนี้ค่ะ โอกาสไปเรียนต่างประเทศเต็มที่เลยค่ะ ถ้าเกิดคุณอยากได้อยากไปลุยเลยเต็มที่แต่นะคะ คุณจะต้องพยายาม หาข้อมูลเยอะๆนะคะ ในสิ่งที่คุณกำลังกังวลใจหรือว่าในสิ่งที่มันเป็นกฎระเบียบของโรงเรียนมหาลัยหรือว่าสถานที่ปลายทางที่คุณอยากจะไปค่ะ พยายามอย่าทำอะไรที่มันแบบเหมือนเราไม่ได้เตรียมตัวมาเลย เราแค่คิดว่าเราอยากจะไปเราก็ไปไม่เอานะ แต่คุณต้องค่อยๆศึกษาค่อยๆหาข้อมูลไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่า safety first เนี่ยมาใบแรกเลยปลอดภัยก็คือคุณจะต้องทำอะไรตามขนบธรรมเนียมตามกฎระเบียบที่เขามีให้ค่ะ และบางครั้งการที่คุณทำแบบนี้ค่ะ คือสังเกตจากหน้าไพ่ช่วงแรกเลยเนี่ยอยู่คนเดียวใช่ป่ะ คือคุณจะต้องพยายามแบบหมกมุ่นกับสิ่งที่คุณทำไปเรื่อยๆเลย พอคุณหมกมุ่นแล้วเนี่ยมันจะทำให้คุณเห็นเลยค่ะว่าคำแนะนำจากไพ่ยิ่งคุณอยากไปนะ คุณอาจจะต้อง step away ค่ะ ก็คืออย่าไปอยู่กับกลุ่มคนหรือเพื่อนที่เขาอาจจะมีพลังงานว่าฉันไม่อยากไปเรียนต่อต่างประเทศหรอก เพราะอาจจะทำให้คุณเกิดความลังเลใจหรือว่าสับสนในใจได้ และคุณจะต้องเลือกที่จะปล่อยบางอย่างอะค่ะ ที่จะทำให้คุณไม่ปลอดภัย คืออะไรที่มันถ่วงน้ำหนักเราไว้อะค่ะ คุณปล่อยออกไปมันจะทำให้คุณสามารถที่จะไปได้ไกลขึ้นแล้วก็บินได้สูงขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะมีความสุขในระหว่างทางที่คุณกำลังเตรียมตัวไปเรียนต่อต่างประเทศด้วยค่ะ แล้วไพ่ทาโร่ที่ขึ้นมาเป็นพลังงานของ คำทำนายของคุณเองเนี่ย มันเป็นพลังงานของ3ถ้วย The World แล้วก็2ถ้วยค่ะ มีโอกาสที่คุณจะได้ไปเรียนต่างประเทศกับเพื่อนนะคะ หรือกลุ่มคนที่น่าจะเป็นคนสนิทนะ หรือว่าคนใกล้ชิดของคุณเลย แล้วก็เป็นการทำอะไรแบบไปด้วยกัน ไปได้ไกลประมาณนี้นะคะ แล้วก็ The World ขึ้นมายังไงชัดเจนอยู่แล้วว่าคุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลไปต่างประเทศ มากๆนะคะ ดังนั้นถ้าดูจากช่วงระยะเวลาเอมี่มองว่าก็ไม่น่าเกิน1ปีครึ่งนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณยิ่งมี plan ที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศอยู่แล้วนะ ก็บอกได้เลยค่ะว่ากองนี้สำเร็จบรรลุผลได้ตามที่คุณต้องการแน่ๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปพยายามพัฒนาตัวเองฝึกฝนนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวเองได้เห็นว่าโอเคแหละ อันนี้นะคือสิ่งที่ฉันกำลังขาดอยู่นะ ภาษาอังกฤษยังไม่ได้ดีมากนะคะ หรือว่ายังเตรียมการเขียนในเรื่องของ ข้อมูลต่างๆ การสมัครเรียนต่างๆ จะต้องทำยังไงบ้าง แต่ละมหาลัย แต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันค่ะ ดังนั้นกองนี้ก็ต้องบอกเลยว่าคนรอบข้างหรือเพื่อนนะคะ ก็เป็นมีความสำคัญ แต่ว่าอย่าลืมว่าคุณจะต้องออกไปเดินออกห่างจากคนที่เขาไม่ได้มีความคิดที่เหมือนคุณนะคะ ก็คือต้องแยกให้ออกเลยว่าเราจะต้องไปอยู่กับเพื่อนกลุ่มไหนหรือคนสไตล์ไหนหรือมีไอดอลเป็นใคร ช่วงนี้ก็อาจจะต้องแบบมุ่งมั่นแล้วก็ฝึกฝนอย่างดีนะคะ เพื่อให้คุณเตรียมความพร้อมได้ดีในการได้เดินทางไกลไปต่างประเทศนั่นเองนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะน้องๆทุกคนนะคะ ที่อยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศด้วยนะคะ ถ้าได้แล้วไปประเทศไหนอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างก็แล้วกันเป็นกำลังใจให้สวัสดีค่ะ กองที่2นะคะ เผื่อใครเลือกพลังงานไพ่เดียวดาย โอ้ แล้วก็เปิดมาเป็นเดียวดายจริงๆเลยนะเนี่ยแต่แล้วนะคะ บางทีการเดินทางเนี่ยเห็นไหมมันมองเรามองขอบฟ้าไกลๆใช่ป่ะ ก็มาดูกันหน่อยดีกว่านะคะ ว่าโอกาสที่คุณจะได้ไปเรียนต่อต่างประเทศเป็นอย่างไรบ้างแหม ดูจากทิศทางไพ่แล้วเนาะ มั่นใจไหม ถ้าเรามั่นใจเนี่ยก็มีโอกาสละกันนะคะ ที่คุณจะได้ไปเรียนต่อต่างประเทศ เดี๋ยวเอมี่ขอเปิดไพ่ให้ครบก่อนนะ คือเนี่ยมันคือไพ่คุณเองอะต้องกล้ามากๆที่จะมั่นใจมากๆเลย เพราะว่าคุณอาจจะมีคนที่เขาคอยขัดแข้งขัดขาคุณอยู่ หรือว่ารู้สึกว่าพอเราไปพูดว่าฉันอยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศก็จะมีคนมาคอยสบประมาทเราว่าเธอไปเรียนไม่ได้หรอกอะไรแบบนี้ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกหดหู่ใจแถมทำให้เรารู้สึกโดนบล็อกตัวเองอะค่ะ จากพลังงานรอบข้างหรือสิ่งที่เราอยากจะทำจริงๆได้ ดังนั้นเพื่อนๆกองนี้เอมี่มองนะคะว่าโอกาสไปเรียนต่างประเทศมีไหมมีค่ะ แต่โอกาสที่คุณจะไม่ได้ไปก็มีเช่นกัน เพราะไอ้คนรอบข้างเนี่ยแหละ ดังนั้นคุณต้องพกความกล้าหาญนะคะ ความมานะบุกบั่นของตัวเองอย่างเต็มที่เลยจริงๆ พลังงานของการไปเรียนต่างประเทศก็ชัดอยู่นะคะ อย่างที่บอกไปว่าบางครั้งแล้วเนี่ย การที่เราอยากได้อะไรจริงๆอะค่ะ เราต้องมีเป้าหมายที่มันชัดเจนว่าเราอยากจะได้อยากจะคว้าไว้ แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้จริงๆแล้ว แต่คุณดันไปสนใจกับคนรอบข้างหรือคำพูดคำวิพากษ์วิจารณ์ของคนรอบข้าง ก็อาจจะทำให้คุณไม่สามารถที่จะไปถึงฝั่งฝันได้เนาะ ดังนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้ค่ะ ถ้าคุณอยากไปเรียนต่างประเทศนะ คุณต้องเก็บเงินนะคะ แล้วก็อาจจะเก็บความสามารถนะคะ เก็บแรงจูงใจบางอย่างในตัวเองเอาไว้ เพื่อที่ทำให้คุณสามารถที่จะไปเรียนที่ต่างประเทศได้นั่นเอง แล้วก็อย่าลืมเคารพนะคะ ความมุ่งมั่นของตัวเองอย่างดีด้วย เขียนไว้เลยค่ะว่าคุณต้องการอะไรบ้าง ที่ฉันต้องการไปเรียนต่อต่างประเทศอะไรคือจุดที่ทำให้ฉันอยากไป เพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเราเองในการฮึกเหิมหรือว่าฝึกฝนตัวเองในการที่จะได้รับโอกาสในการไปเรียนต่างประเทศเราจะได้ไม่เหมือนแบบว่าลังเลโลเลหรือว่าวอกแวกนะระหว่างทางนั่นเองนะคะอย่าลืมความกล้าหาญความมั่นใจในตัวเองแล้วก็ความสุขนะคะที่เราจะได้ทำการเรียนรู้ภาษานะวันละนิดวันละหน่อยหรือว่าการที่เรามองเห็นวิวทิวทัศน์ต่างประเทศการที่ได้ไปอยู่ในอากาศเย็นๆมากๆทั้งปีอะไรแบบนี้บางทีเรื่องพวกนี้ค่ะมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็จริงนะแต่ว่าถ้าเราเอามาไว้อยู่ในชีวิตประจำวันว่าเฮ้ยเราอยากได้เราอยากได้นะมันกึ่งๆการ manifest อย่างหนึ่งนะคะแต่สิ่งนี้ที่ให้ทำเป็นเพราะอะไรค่ะคือบางทีความฝันหรือว่าความต้องการของคุณนะมันเยอะมากๆเลยแต่ว่าอะไรที่มันอยู่รายล้อมรอบข้างกายคุณนะคุณดันแบบทิ้งมันไปหมด นะมันเลยทำให้ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพื่อนๆกองเนี้ยสนใจอะไรจริงๆหรือว่าอยากไปจริงๆไหมโอกาสการไปเรียนต่างประเทศของคุณเองมันใช่ความคิดของคุณหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคนนั้นไปเรียนต่างประเทศแล้วมันดูเท่ดีนะมันคือมันต่างกันนะคือโอกาสคุณมีอะค่ะแต่แค่ คุณจะคว้าไว้ได้ไหมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ปัจจุบันที่คุณเผชิญหน้ามันคืออะไรนะและบางครั้งอะค่ะการไปเรียนต่างประเทศเนี่ยไพ่ใบแรกมาเดียวดายขึ้นมาเลยก็คือคุณอาจจะต้องทิ้งครอบครัวนะหรือว่าอาจจะต้องต่างจากบ้านจากเมืองจากเพื่อนจากพี่จากพี่น้องของเราไปนะคะมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกเหงาใจแต่ถ้าในความเหงานั้นคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรที่จะมากลับมาตอบแทนนะคะหรือกลับมาทำให้เราไม่เหงาเนี่ยแหละคืออีกสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆกองนี้อาจจะต้องค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้ว ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะดังนั้นน้องๆคนไหนนะหรือใครที่อยากรู้ว่าอุ๊ยถ้าฉันเลือกกองนี้แล้วโอกาสในการเรียนต่างประเทศฉันมีสิ่งที่คุณต้องเฝ้าระวังเลยก็คือเรื่องรอบข้างพลังงานรอบข้างของคุณเองนั่นแหละค่ะแล้วก็อย่าลืมเก็บเงินเก็บหอมรอมริบสักนิดนึงนะคะเพราะว่าการที่คุณจะไปเรียนครั้งนี้นะคะอาจจะต้องใช้เงินนะคะที่เราหามาได้หรือว่าอาจจะต้องใช้แรงกายแรงใจความเก่งของเรานะในการที่จะเผชิญหน้ากับการเดินทางไกลไปต่างประเทศนั่นเองดูจากไพ่ทาโร่3ใบแล้วค่ะมันมีอิทธิพลของ8ถ้วยนะคะควีนเหรียญแล้วก็6ดาบช้ามากๆเลย กว่าคุณจะไปได้นะแล้วก็ เป็นเพราะว่าอะไรระหว่างทางค่ะคุณไม่ได้ไปโฟกัสกับการไปเรียนต่อต่างประเทศขนาดนั้นคุณอาจจะเลือกที่ว่าโอ้ยงั้นฉันขอทำงานไปก่อนปีหนึ่ง2ปีนะปีนึงก่อนนะแล้วเดี๋ยวฉันจะไปเรียนต่อปีหน้าแต่พอคุณทำงานไปปีนึงคุณก็รู้สึกว่า ไม่เรียนดีกว่าเรียนในไทยก็ได้เก็ตไหมมันจะสับสนซับซ้อนไปแบบนี้ค่ะอันนี้คืออย่าทิ้งโอกาสตัวเองระหว่างทางก็แล้วกันนะคะดังนั้นกองนี้โอกาสในการไปเรียนต่างประเทศมีค่ะแต่คุณยังต้องพยายามมากขึ้นนะคะแล้วก็ต้องมีความกล้าที่จะรับผิดชอบความคิดหรือความต้องการในการไปเรียนต่อต่างประเทศของคุณอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากๆเลยคือมันจะไม่ได้แบบง่ายมากขนาดนั้นนะคือคุณยังต้องใช้ความพยายามอีกเยอะนะคะแล้วคุณจะมีเอมมี่เป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้ นั่นเองนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองนี้ทุกท่านด้วยกันละกันสวัสดีค่ะ กองที่3นะคะ ใครที่เลือกพลังงานไพ่กองนี้หรือว่าคำว่ารอคอยโอกาสไปเรียนต่อต่างประเทศของคุณเป็นอย่างไรบางทีนี่ก็คุณคริสเนาะบางคนอาจจะเลือกกองนี้เพราะว่ากำลังรอคอยการติดต่อกลับมาอยู่ค่ะเอมมี่ประมาณนี้เลยก็ได้นะคะ ดูแล้วค่ะกองนี้ว้าว <laughs> จะอยากจะเรียนจริงไหมเนี่ย พลังงานขึ้นค้าขายกันเลยทีเดียวนะ บางทีเราอาจจะรู้สึกแบบว่า เหมือนจะไปเรียนดีหรือไม่ดีนะอะไรแบบเนี้ยมันเหมือนกับว่าคุณไม่น่าจะคิดในเชิงของการแบบไปเรียนต่อขนาดนั้นนะแต่แค่อาจจะเป็นความฝันหรือว่าความต้องการของคุณในบางช่วงจังหวะเวลามากกว่า เพราะว่าเพื่อนๆกองนี้เหมาะกับการค้าขายหรือการทำงานค่ะ แล้วก็เหมาะกับการที่ใช้ชีวิตอยู่กับการหาเงินมากกว่าการหา <laughs> จะบอกว่าหาเงินมากกว่าหาความรู้ยังไม่ใช่เลยนะ แต่คือการทำงานของคุณเองหรือการหาเงินของคุณเองอะค่ะ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่สร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับคุณด้วยนะคะ ดังนั้นโอกาสในการไปเรียนต่างประเทศของคุณยังไม่ค่อยเด่นมากนักค่ะ แต่ไม่ได้บอกว่าไม่เด่นคือไม่มีเก็ตไหมแต่แค่เหมือนกับคุณไม่ได้คิดเป็นแบบ first priority หรือว่าเป้าหมายแรกในชีวิตอะแต่คุณน่ะรู้สึกอย่างหนึ่งเลยว่าอยากไปเที่ยวมากกว่าอันนี้ได้นะ ใครที่เลือกกองเนี้ยคืออยากไปเที่ยว แต่อาจจะไม่ถึงขั้นแบบอยากไปเรียน หรือถ้าไปเรียนมันจะไม่ใช่การเรียนแบบคอร์สยาวๆอ่ะ มันจะเป็นการไปเรียนเหมือน summer เรียนเล็กๆน้อยๆ เพราะคุณชอบหาเงินมากกว่านะคะ แล้วไพ่ขึ้นมาเลยว่า เอ้ยหยุดก่อนนะ นี่มันใช่สิ่งที่เธอต้องการจริงๆหรือเปล่า หาดีๆ คิดดีๆก่อน เพราะการไปเรียนต่างประเทศครั้งนี้อะค่ะ อาจจะไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกแบบ effective มากๆ หรือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตเท่าไหร่เลยก็ได้นะคะ และดูทิศทางจากไพ่ทาโร่ดูดิ มีแต่ไพ่เงินขึ้นมาเลย 2 เหรียญ 7 เหรียญ 9 เหรียญ บ้าไปแล้ว เธอจะได้ไปเรียนไหมเนี่ย เพราะว่าถ้าไปเรียนต่างประเทศเราต้องใช้เงินน่ะ เพื่อนๆก็จะคิดเยอะว่า อุ๊ย ไม่อยากเสียเงินเลย ฉันอยากหาเงินอยากเก็บเงินมากกว่า แล้วมันเหมือนมีพลังงานของความแบบว่า กลับไปกลับมาแล้วก็ปิดแล้วก็เปิด หรือไม่มั่นใจโลเลนะ ว่า เอ๊ะ ฉันจะเลือกยังไงดี ถ้าฉันไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วฉันจะหาเงินเพิ่มได้ไหมอะไรแบบนี้ค่ะ มันเลยทำให้คุณเลือกที่จะอยู่เฉยๆนิ่งๆ แล้วก็รอมากกว่า ดังนั้นไพ่7เหรียญก็ขึ้นมารอคอยก็ขึ้นมาเนาะ สต็อปก็หยุดอีกนะคะ ก็คือมันเป็นพลังงานแบบว่าน่าจะยังไม่มีโอกาสที่จะได้ไปเรียนต่อต่างประเทศเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นในกรณีนี้ถ้าใครเลือกกองนี้เราคิดว่าเพื่อนๆเหมาะกับการหาเงินมากกว่าการไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะ แต่เดี๋ยวเอมี่จะขออนุญาตเปิดเพิ่มให้กับเพื่อนๆกองนี้นิดนึงนะว่าที่ดูแล้วการไปเรียนต่อต่างประเทศมันยังไม่ได้เด่นขนาดนั้น เพราะว่ามันเด่นในเรื่องของการหาเงินมากกว่ามันเป็นเพราะอะไรนะ เนี่ย โอ้โห ดูดิ มันมีคำว่าหลงทาง มันมีคำว่าผิดหวังอะ มันมีคำว่าปราณีต เราคิดว่าคุณอาจจะต้องลองไป ถามตัวเองดีๆก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วอะค่ะตัวคุณเองอะต้องการ อะไรในชีวิตกันแน่นะต้องการอะไรในชีวิตในที่นี้คือไม่ใช่หมายถึงว่าต้องการไปเรียนต่อต่างประเทศไหมอะแต่คือให้กลับมาถามตัวเองเลยอะค่ะว่าที่เราเข้ามาเลือกกองเนี้ยที่เราบอกว่าโอกาสไปเรียนต่อต่างประเทศเนี้ยคือจริงจังแค่ไหนนะเพราะดูจากพลังงานไพ่คุณแล้วอะถ้าคุณจริงจังในเรื่องไหนอะค่ะคุณจะสำเร็จในเรื่องนั้น ดังนั้นในกองนี้อะค่ะโอกาสในการไปเรียนต่างประเทศที่มันไม่เด่นมากอะเป็นเพราะว่าคุณไม่ได้จริงจังในเรื่องของการไปเรียนต่อต่างประเทศ นะแต่ว่าถ้าถามว่าเอ้ยคุณอยากหาเงินที่ต่างประเทศไหมอันเนี้ยอาจจะเด่นกว่านะถ้าคุณไปถามในเชิงนั้นนะคะก็เป็นพลังงานภาพรวมแบบนี้นะถ้าเกิดใครเลือกกองนี้แล้วอยากไปเรียนต่อต่างประเทศไม่เด่นเลยนะเพราะคุณเหมาะกับการหาเงินมากกว่าให้หยุดคิดนิดนึงนะคะว่ามันใช่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆไหม นะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองนี้ทุกท่านด้วยก็แล้วกันสวัสดีค่ะ และนี่ก็คือ3กองไพ่ที่เพื่อนๆได้เลือกกันไปแล้วนะคะ กับหัวข้อโอกาสไปเรียนต่างประเทศนั่นเองนะคะใครเลือกกองไหนอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะคะไฟหนึ่งช่องทางการติดตามการผ่านทาง Instagram emmiehoro ด้วยเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ